สวัสดีค่ะ เสียงแหบเสียงแห้งมาอีกแล้วค่ะ อยู่กับ Lifestyle สมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปทำงานอีกแล้วค่ะ ตื่นเช้ามา โอ้ยพี่น้องค่ะ เรื่องวุ่นๆก็มักจะมาพร้อมกัน เช้านี้พ่อใหญ่ไปโรงพยาบาล แม่สมศรีก็ตื่นขึ้นมาแต่งตัวหาอะไรให้แกกิน ก่อนที่ <coughs> ลูกสาวแกจะมารับ ไปโรงพยาบาลตั้งแต่8โมงนะคะ เพราะว่าหมอนัด9โมงเราออกไปตั้งแต่8โมง ช่วงเช้ารถก็จะติดนิดนึง ก็มาลุ้นกันว่าพ่อใหญ่จะได้นอนโรงพยาบาลไหม เพราะว่าวันนี้จะไปให้เลือด และแกร่างกายอ่อนเพลียมากพี่น้อง คือแกแทบจะไม่ค่อยมีแรง เมื่อคืนไม่ได้ให้แกขึ้นไปนอนบนบ้าน ให้แกนอนอยู่บนโซฟา เพราะว่าไม่มีแรงขึ้นบันไดนะคะ ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าไม่ต้องขึ้น นอนอยู่โซฟาก็ได้ คุณไม่ต้องขึ้นบันได แกก็เลยบอกว่า โอเคแบบนั้นก็ได้ถ้าอย่างนั้น สงสารแกนะคะช่วงนี้ คือแบบคนที่เคยแข็งแรงทำนู่นทำนี่ อยากจะหยิบจับทำอะไร แต่แกแบบไม่ค่อยมีแรงนะคะพี่น้อง แกก็รำคาญตัวเองนะคะ คือเราก็ให้กำลังใจพ่อใหญ่ นี่นะคะ ถนนเส้นนี้ก็ถนนกอบโกยเงินล้านนะคะ หลังจากที่เขาทำฟุตบาทใหม่ ตอนนี้เขาก็มาขูดเอาพื้นผิวถนนออก เขายังไม่ได้ทำใหม่นะคะ อยู่ในช่วงปิดเทอมก็ไม่รู้ว่าจะมาทำตอนไหนเนาะ จะมาทำช่วงเปิดเทอมหรือเปล่ารถก็จะได้ติดกันอีกพี่น้องเอ้ย เขาทำฟุตบาทใหม่ new pavement today เปิดให้บริการ ก็คือถนนเส้นนี้ฟุตบาทก็คือจะกว้างมาก ฟุตบาทนี่ประมาณเกือบ2เมตรนะ อันก่อนแต่ว่าเหมือนเขาทำให้เล็กลง ถึงเล็กลงแต่ว่าก็ยังใหญ่อยู่เนาะพี่น้องคะนั่นแหละ ตอนนี้ก็จอดรถติดไฟแดงวนไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปทำงานด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ ชีวิตต้องสู้นี่แหละค่ะ พี่น้องคะพูดติดติดขัดขัดตอนนี้สับสน ไม่รู้ว่าร่างกายรวนไปหมดแล้ว ไหนจะลูกไหนจะผัว ไหนจะงานโอ้ยพี่น้องขานี่แหละหลายสิ่งหลายอย่าง มักเข้ามาพร้อมกันค่ะ แต่เราก็สู้ค่ะ เราจะผ่านไปให้ได้นะคะ เหมือนแบบว่า ฟ้า พิสูจน์เราช่วงนี้ ให้บทเรียนอันความแข็งแกร่งสำหรับเราเยอะมาก <coughs> ขออนุญาตหมาดคอนิดนึง เพราะว่า พี่น้อง นอนไม่ค่อยจะหลับกังวลหลายเรื่องหลายราว โอ้โห ถนน โอ้โห โอ้ เขาทำใหม่แล้วนะคะ ตรงนี้ เขาตีเส้นแล้ว เมื่อวานยังไม่ได้ตีเส้น แต่ว่าทำใหม่แบบนี้เหรอ พื้นผิวถนนก็ไม่ใช่ว่าจะ หรือทำมาถึงแค่ตรงนี้ ตีเส้นแค่นิดเดียว ตรงนี้ก็ยังเป็นขรุขระเหมือนเดิม แต่ยังไม่ได้ตีเส้นนะคะ ตีเส้นเหลืองแดง ขาวเหลืองแดง โอ้โห โอ้โห ถนนสุดยอดไปเลยนะคะ พี่น้องค่ะ เจอถนนเข้าไป กล้องก็สั่นจนแบบไม่รู้จะสั่นยังไงนะคะ อีก5นาที ขับรถ5นาทีถึงที่ทำงานแล้ว ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตช่วงเช้า ก็ติดกล้องหน้ารถ ถ่ายไปด้วยให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนี่แหละค่ะ สาวไทยอึ้งกับการทำถนน ถนนกว้างขวางมากพี่น้องค่ะ คืองบประมาณเยอะมาก เดี๋ยวก็เปลี่ยน เดี๋ยวก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาส่งกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ พี่น้องค่ะ